ปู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  อ๋อฮะ Počkaj มาออมเล็ตโอเค
No čo, zober si Dudu. Zober Dudu. Dudu! Oj Bože.
สวัสดีนะจ๊ะ สวัสดีจ้า ขอบคุณที่เข้ามารับชมกันนะคะ สโลวาเกียตอนนี้สี่สองทุ่มสี่สิบเอ็ดนาทีจ้ะ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะจ๊ะ นอนเพิ่งตื่น นอนได้ประมาณชั่วโมงหนึ่งเพิ่งตื่นแล้วก็จะมาทอดไข่เจียวให้ลูกสาวอีกแล้ว ทอดไข่เจียวให้ลูกสาวกินก่อนจ้ะ อืม ไข่เจียวใส่ปูอัดนะคะทุกคน ปูอัดที่ที่ต้มไว้ตั้งแต่เมื่อเมื่อประมาณไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมานี่แหละนะคะ เอ๊ะ มันสัญญาณดีไหมจ๊ะ สัญญาณดีไหมคะทุกคน แต่ว่าเห็นมันไม่ขยับอะนะ ไม่รู้ว่ามันมันดีไหมหนอ สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ ที่ไทยกี่โมงแล้วเนาะที่ไทยน่าจะตีสามหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ ที่นี่กำลังสี่ทุ่ม ไม่รู้ว่าจะมีคนเข้ามารับชมเราหรือเปล่านะวันนี้ทำไปบ่นไป ทำไปก็คุยคนเดียว อีกแล้ว ไข่เจียวทุกคน มาเด้อ ไข่เจียวปูอัดจ้ะ ใส่ซีอิ๊วขาวแล้วก็ใส่อะไรนะ รสดีลงไป ให้ลูกสาวสักนิดสักหน่อย ดีที่อาบน้ำให้นดีที่อาบน้ำให้น้องแล้วนะ อืม เพราะว่าตอนนี้ ตื่นมาก็จะสามทุ่มแล้วอ่ะทุกคนสองทุ่มสี่สิบสามนาที แต่ก็ยังไม่มืดนะคะ ยังไม่มืด อารมณ์แบบประมาณหกโมงครึ่งบ้านเราอะนะทุกคน ฝั่งทางนี้นะคะ อืม ไข่เจียว ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ถ้าเน็ตมันมันหมุนหมุนติ้วติ้วหรือว่าหน้าจอดำอย่างเงี้ยนะ คนบอกเราได้นะคะ เพราะว่าอีกเครื่องอีกเครื่องก็คือใช้งานอยู่ทุกคน อีกเครื่องใช้งานอยู่ แป๊บนึงเด้อทอดไข่เจียว ไข่เจียว ไข่เจียว อยากกินอะไรเย็นๆทุกคนค่ะ อืม วันนี้อากาศร้อนมากเลยเด้อ อากาศร้อนคนก็ใจร้อนตาม วันนี้อากาศประมาณยี่สิบสอง ยี่สิบสามองศาได้ ร้อน ร้อนมากนะคะ อืม พี่ไอทอมสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ พี่จุกกู้สวัสดีครับ พี่จุกกู้ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ไอทอมมาจ้า มาเริ่มมากิน มากินไข่เจียว ไข่เจียวกุ้งสับกันนะคะ พี่ไอทอม พี่ไอทอมเอ่อ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะ เดี๋ยวจะไป จะไปเยี่ยม จะไปเยี่ยมบ้านพี่ไอทอมเด้อ เพราะว่ามันเครื่องมันไลฟ์อยู่นะคะ มันกดติดตามแล้วก็มันเข้าไปเยี่ยมนะตอนนี้ไม่ได้อะ พอมันลงปุ๊บมันก็ลืมชื่อนะคะ ลืมชื่อช่องไปเลย พี่จุกู้ขอบคุณที่ทักทาย ฝากกดไลค์กดติดตาม กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะจ๊ะ เอ้า มัวแต่พูดลืมใส่น้ำมันทุกคน
Čo, toalet?
มัวแต่พูดลืมใส่น้ำมันเนาะ ไม่รู้ว่าจะทำอะไรให้น้องกินดีก็ทำไข่เจียวเหมือนเดิมนะคะทุกคน อืม ส่วนเราก็จะมีนี่ เราจะกินแตงกวาดองนะคะ แล้วก็มีมีปูอัดจ้า มีปูอัด แล้วก็มี มีปลาร้าบองวันนี้เพื่อนสาวก็มาหาอีกแล้ว <chuckles> เพื่อนสาวแฟนแฟนนางมาทำ มาทำธุระแถวนี้นะคะก็เลยแวะมาหาเราที่นี่ ก็เลยนางก็เลยเอาปลาร้าบองมาให้นะคะ <chuckles> เอาปลาร้าบองเอาทุเรียนอบแห้ง เอาสาลงสาหร่าย มาให้กินทุกคน ของกินมาไม่เคยขาดนะจ๊ะ มาทีไรของกินเต็มมือเต็มไม้เต็มมือตลอด อืม
Čau.
ขอบคุณทุกคนค่ะขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมกันนะคะสัญญาณยังดีใช่ไหมพี่อ้ายพี่อ้ายกระท่อมจ๋า แมนบอ
Jaj, aha, ten dávkovač.
สัญญาณน้องมันยังดีอยู่ใช่ไหมมันยอดมันไม่ขยับเลยอ่ะมันเป็นแบบสองแบบสองก็นานเหลือเกินสามก็นานเหลือเกิน <chuckles> มาสักห้าสักสิบได้ไหม สักห้าสักสิบได้ไหมจ๊ะฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ไปเรื่อยๆนะจ๊ะ
Moja, moja Skoro. To, to, to čo si ešte? Má veľa roboty, či čo? Aha, takže nakoniec si to vyberla, hej? Aha. No.
กระปุก
A
หนึ่งกระปุกมาจากไทยนะ อาทิตย์หนึ่งกินหมดพอดีทุกคนคิดดู อยู่ไทยนี่คือ นานๆกินทีนะก็ไม่ได้กินบ่อยแต่ก็ไม่ขาดนะคะมาอยู่นี่อาทิตย์หนึ่งหมดพอดี
A čo to, Aha. No to dobre.
ไข่เจียวเสร็จแล้วจ้าไข่เจียวให้ลูกสาวนะคะ
To už asi je, to čo už. Možno aj omietku na to buchnúť, alebo čo ja znam. Ja neviem.
ไข่เจียวลูกสาวจ้าพี่ทับทิมทอง
Teoreticky môže, hej.
พี่คอนโดแมวหอมมาถึงเมืองไทยเลยใช่ไหมใช่ไหมขอบคุณที่เข้ามารับชมพี่นะครับ สัญญาณพี่มันยังดีอยู่เนาะ ใช่ไหม อืม <chuckles> พี่ทำไข่เจียวไข่เจียว ไข่เจียวปูอัดให้ลูกสาวกินนะอืม แล้วเดี๋ยวก็ตัวเองก็จะนั่งกิน อ่า อะไรนะ
A hej, bude sa
หน่อหน่อไม้ดองมาซัน
všetkým robiť, vieš.
<chuckles> นี่นี่นี่ แตงกวาดอง
Teraz na strane miesta,
แล้วก็ปูอัดปูอัดปูอัด กับ
Takže
ปลาร้าบองครับผม เดี๋ยวจะเอาไปให้ลูกสาวกินก่อนนะแป๊บนึงนะ
A čo v tom stole máš, ne? Tam to. A hej, no, môže byť aj dobre. Zora, len to keď si tá... Mala by ísť na to sieťka, vieš, a lepidlo. Kvázi. Alebo potom omietku zrobiť, sieťku a omietku na to, vieš. To sa robí tak, že sa dáva sieťka do omietky. Vieš. A to ja tam, tam to bude aj stačiť, vieš. Áno. Ako ja ti sieťku donesiem, keď ho mám dajakú v aute. Áno. Však treba vyskúšať a uvidíš, niečo je.
โอเค
A však hej. Ako však robia ovcia tiež. Hej. Treba to len proste, żeby ľudí zaoznačené. To je. Tá aspoň kúza, keď sa tak urezať, že vejde tam aj omietka, vieš. No pôjde, hej. Tá hej. Tá hej. Hej. Hej, počkaj, Elisa. Tu máš, a? A? No, hej. To tak na tých sídliskách.
เดี๋ยวนึ่งข้าว ไม่ใช่เวฟข้าวก่อน เวฟข้าวก่อนจ้า สวัสดีทุกท่านนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยจ้า ขอบพระคุณทุกคนที่เข้ามารับชมกันเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ ขาดอีกประมาณ
Vieš, že sa dá.
ห้าหกคนนะทุกคน
Tá televízia aj... Neviem.
ขาดอีกประมาณห้าหกคนนะคะ จะครบสิบนะ อย่าลืมติดตามกันนะจ๊ะ
Dobre, čau.
อย่าลืมติดตามกันค่ะ
Poď, poď. A? Čo je? Čo je? Nechceš? Eliska, no deti.
โอ้
No deti, čo?